แล้ววันนี้ใครแต่งให้เนี่ยเมียแต่งให้เหรอ อายไหมเราอายไหมอายไหม
อายครับ
อายเนาะอาย
เราทำทำไม
อายแล้วทำทำไมอ่ะ
ก็ชอบอ่ะก็ชอบอ่ะ
ต้องแย่งกันได้กันทุกคน
ได้กัน
เจอของจริงแล้ว
วันนี้ต้องเรียบร้อยหน่อยแล้วล่ะดู
ร้อยมุกพันห้า
ผมชอบเขาเขาเป็นคนยิ้มง่ายอึกอักอะไรก็ยิ้ม อะไร
ฟันเหยินฟันเหยินพี่
อ๋อเหรอ เคยพกใส่เป้ไปเมืองนอกนะฝรั่งตรวจนึกว่ามาดูกัญชา ฝรั่งบอกว่า บองใช่ไหมบอง เอซีจะบองบองบอง เน่งเชษ
ทอง
ทอง
เก่งกาจ
เก่งกาจเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอเชษ เดี๋ยวเจอเชษ
ผมว่าน่ากลัว
ไม่แน่จริงไม่ไว้ขนหน้าแข้งหรอกเว้ย โอ้โหนี่เขียนนี่ ไรโอ้โหนี่เขียนดั้งเส้นมานี่เลยเนี่ยไอ้หอม
การไล่ดั้ง
ตกยุคแล้วเนี่ยมึงดูเขียนจมูกต้องเงี้ยนี่เห็นมา เส้นชัดเลยเว้ย
แล้วก็หัดดูสไตล์การแต่งตัวเขาด้วย
นี่ดู
แม่ถ้าหนูไปถึงจุดนั้นเมื่อไหร่แม่เตือนหนูนะแม่เตือนหนูนะ
เจ๊จ๋าทำอะไรประกอบอาชีพมีเมียไหมเรามีเมียไหม
มีแล้วครับ
อ๋อเหรอ มีเมียด้วยอุ้ยแต่งตัวมาหลอก
แต่งตัวมาหลอกผมบอกแล้ว
มีเมียมาไหมเมียมาไหม
มาครับมา
อย่าบอกว่าเมียใส่มงกุฎเมียใส่มงกุฎเหรอ
ของคนนี้เหรอ เฮ้ยทั้งผัวทั้งเมียเลยว่ะพี่ เฮ้ยผมว่ายังไงซะละ
วันนี้ต้องเรียบร้อยหน่อยแล้วล่ะดู เข้าใจว่าเจอของจริงเจอของจริง
พี่กิ๊กคุยเต็มที่เลยครับพี่
ดูตอนใจไม่ใช่เหรอ ดูเก่งท้องกันดู
ต้องแย่งกันได้กันทุกคน
ได้กัน เอา เมียหนักกว่าผัวอีกอะ
เจอของจริงแล้ว
สามีเงียบเลยพี่ดูเจอเมียเข้าไปผัวเงียบ
อย่าว่าแต่เงียบยังเงียบ
ชอบ
อุ้ยไม่กล้าเลยอยากไม่เอา แล้วเจอกันไงเจอกันไงถามจริง ทำงานโรงงานด้วยกันเนี่ยแล้วก็จีบกันไป ก็เมาอ่ะก็เมา เมาเสร็จปุ๊บโรงงานมีงานสาวเลยยังรอปุ๊บ ลูกกี่คนแล้วพี่เชษ
คนเดียวครับ
หลังจากลูกคนนี้แล้วก็ไม่ได้จัดการอะไรอีกเลย
ทุกวันครับทุกวันครับ
อย่าไปบอกเขาอย่าไปบอกเขาอย่าไปบอกเขา
ไม่ธรรมดา
ร้อยมุกพันห้า